ตุ๊ก ดวงตาสมัยเป็นสาว เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงสาวสวยที่มักจะมีผลงานละครภาพยนตร์และพิธีกรออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันอยู่เสมอสำหรับตุ๊ก ดวงตาที่ผลงานพิธีกรอย่างรายการ4ทุ่มสแควร์ทางช่อง 7 ทำให้ตุ๊กได้รับรางวัลเทพทอง สาขาวิทยุโทรทัศน์ จนทำให้เจ้าตัวเป็นที่รู้จักและโด่งดังมากยิ่งขึ้น ซึ่งตุ๊ก ดวงตายังได้เริ่มอาชีพการแสดงจากการเชิญชวนของทาริกาธิดาทิตโดยรับบทเด่นในละครไฟอารมณ์ทางช่อง 3 แต่เรื่องที่ได้ออกอากาศเรื่องที่ 2 ของเธอก็คือมณิมนตราทางช่อง 9 ที่สร้างชื่อให้กับตุ๊ก ดวงตาทันที จากนั้นทำให้ตุ๊ก ดวงตานั้นมีผลงานเด่นๆตามมาอีกหลายเรื่อง และรับแสดงมาจนถึงปัจจุบัน และถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะอายุเพิ่มขึ้น แต่ตุ๊ก ดวงตานั้นก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พร้อมทั้งเจ้าตัวมักจะออกมาอัปเดตภาพและความเคลื่อนไหวให้แฟนๆได้คิดถึงกันอยู่เสมอ